วิธีการร้อยด้ายและการกรอกระสวยของจักรรุ่น GS 2007 นะคะ เริ่มต้นนะคะ อันนี้จะเป็นแกนตั้งหลอดด้ายเนาะ ปกติจะอยู่แบบนี้ ให้เราดึงมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เอาหลอดด้ายใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เรามาแบบนี้นะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็วนเข้าฉิ่งตรงนี้นะคะ ให้ด้ายเข้าไปในฉิ่งแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการกรอกระสวยนะคะ หนุ่ยให้ดูแบบนี้ก่อนเนาะ อันนี้ได้นะคะร้อยนะคะ เข้าไปในกระสวย ร้อยจากข้างในออกไปข้างนอกเนาะ จะเห็นรูเล็กๆข้างในกระสวยแบบนี้นะคะ ร้อยเข้าไปปุ๊บ ได้แบบนี้นะ เสร็จปุ๊บ เอามาใส่ตรงนี้ กดลงไปนะคะ จะเห็นว่าด้ายเนี่ยเข้าไปในกระสวยแล้วนะคะ หางด้ายเนี่ยจับแน่นแต่ไม่ตึงนะคะ แล้วก็ผลักมาปุ๊บแบบนี้ โอเคนะ จับได้แน่นแต่ไม่ตึง อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ แล้วค่อยๆเหยียบ พอเหยียบได้แน่นนิดนึงแล้วเนี่ย เห็นว่าด้ายเข้าไปในกระสวยแล้วเนี่ย เราค่อยตัดหางด้ายชิดเลยนะคะ แล้วเราก็กรอกระสวยไปตามความต้องการของเราเลยนะคะ การใช้เนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะ ลักษณะการทำงานจะเป็นแบบนี้ สมมติว่าพอแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บผลักกลับมาแบบนี้ดึงออกนะ แล้วก็ตัดนะคะ เดี๋ยวจะพามาใส่กระสวยด้านล่างนะคะ มาค่ะ จากนะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ สไลด์เพจตัวนี้นะคะ เข้าหาตัวเราเนาะ ปึ๊บ แบบนี้นะ แล้วก็ใส่กระสวยเข้าไปนะคะ กระสวยเนี่ยหางด้ายอยู่ทางซ้ายมือด้านบน ถ้าเพื่อนๆงง ให้ดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เขาจะมีบอกเนาะ เนี่ย 1 2 3 4 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดนี้ก็คือสามารถดูจากตรงนี้ได้นะคะ หางด้ายอยู่ทางซ้ายมือด้านบนเนาะ ใส่ลงไปนะ เอานิ้วจิ้มไว้ก่อนเพื่อไม่ให้กระสวยเนี่ยมันวิ่งตามมือเรานะคะ ให้เราจิ้มไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ใส่มาตรงนี้ วนขึ้นไปตามลูกศรเลยนะคะ มาแบบนี้ แค่นี้นะคะ หางด้ายมาปุ๊บแบบนี้ปุ๊บก็ปิดเพจของเขานะคะ สไลด์ไปปุ๊บแบบนี้ เสร็จสิ้นสำหรับการใส่กระสวยด้านล่างนะคะ ต่อไปด้านบนเนาะ พอกรอกระสวยเสร็จแล้วปุ๊บก็ดึงออกมานะคะ ตั้งต้นใหม่นะคะ 1นะคะ 1 ลงมา 2นะคะ ลงมาลงมานะคะ 3นะคะ ยูเทิร์นขึ้นไปนะคะ 4 จะเห็นคันกระตุกด้ายที่อยู่ตรงนี้ ข้อควรระวังนะคะ ให้สังเกตเห็นไหมคะว่ามันขยับได้ตรงนี้เนาะ ให้เราโค้งเข้าไปฟึบแบบนี้ เอาใหม่นะ โค้งเข้าไปฟึบ แบบนี้นี่นะคะ ให้มันเข้าไปในคันกระตุกได้นะคะ สังเกตนะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ด้ายจะต้องเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมานะคะ ใส่ที่สนเข็มใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ เสร็จปุ๊บแบบนี้ ดึงลงมานะคะ ดึงลงมา ดึงที่สนเข็มลงมานะคะ ให้ที่สนเข็มเนี่ยกับเข็มเนี่ยสัมพันธ์กันเนาะ ให้มันโดนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พาดไว้ มันจะมีลวดเล็กๆอยู่ ที่สนเข็มเนาะ มันจะพา ด้ายเข้าไป พอได้แบบนี้แล้ว เราใช้นิ้วชี้ค่อยๆนะคะ จับมันออกมา จะเข้าไปทางด้านหลังของเข็มนะคะ เราจะไม่ดึงออกเนาะ ดึงไปแบบนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็ตัดด้ายไว้ใต้ตีนผี นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับการร้อยด้ายและการกรอกระสวยของจักรรุ่น GS 2007 ค่ะ